ถ้าเมื่อไรเป็นถุงเล็กเนี่ยดูดิหน่อแรกเนี่ยก็คือทำภาพเนี้ยถ้าใครเคยปลูกก็จะรู้มันไม่ได้ใหญ่นะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่แถวท่าชัยอำเภอเมืองนครนายกเป็นสวนที่เรามาปลูกไผ่ซางหม่นอยู่1,000 กว่าต้น นะครับเราจะมาติดตามดูนะครับแปลงนี้นะไปดูกันว่าเป็นสภาพไหน เกิดพายุมาครับพายุอะไรเนาะโนอึนเหรอแหะหมดเลยเนี่ยถนนนี่นะก็เข้าไม่ได้ต้องหามใส่เรือกันมาพายเนี่ย นะอันนี้ก็กำลังไปดูที่ตอนนี้สภาพดูสินะโอ้โหนี่เราก็ดูว่ามันมีตายไหมนะถ้าเกิดตายเนี่ยขั้นตอนของเรายังต้องซ่อมนะแต่ลุงเดากันนะเดานะเพราะสภาพอันนั้นโอ้โหฝนดีมากคาดว่าอันนี้1,100ให้เต็มที่ไม่เกิน10 ต้นอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่มันมีตายไหมเดากันนะ1,000 ต้นให้10 ต้นที่จะตาย มันตายจริงไหมไปดู นี่ สภาพไผ่นะครับ ดูด้วยสายตานะอันนี้อันดับแรกก่อนเลยข้าวหลามนี่ตายครับหนึ่ง นี่ตัวนี้ตายแต่ตัวนี้ยังเขียวอยู่ อันนี้ก็เขียวอยู่ อันนี้ตายสอง ตายสองครับข้าวหลาม โอ้สภาพดีมากเลยนะมันน่าจะ เอาอะไรก็แล้วแต่นะมาดูต่อครับตอนนี้ยังไม่เห็นตายนะ เอามาดู โอ้ติดแล้ว แต่ว่าสภาพนี้นะ อันนี้ลุงแนะนำเลยว่าต้องรดน้ำแล้ว แล้วก็อาจจะต้องมา ถ้าจะให้ดีนะอัดปุ๋ยได้ถ้ารดน้ำเสร็จแล้วนี่นะ ติดหมดแล้วนี่ นี่แหละถ้าเป็นถุงเล็กก็จะเป็นแบบนี้คือมันยังไม่ค่อยปิ้งเท่าไหร่ นี่เป๊ะเลยไหมนี่ให้ดูนี่ ถ่ายผลงานซะหน่อยนี่ตรงเป๊ะ อย่านู่นเลย อ้าวนี่ตายหนึ่ง หนึ่งสองสาม เมื่อกี้กี่ต้นละ ห้าแล้ว5 ต้นแล้วเนี่ย ที่ตายนะ พวกนี้รอดหมด โอ้น้ำไม่มีเลยแต่ก่อนนี้ช่วงที่มาปลูกกันน้ำแฉะมากเลย โอ้โห นี่ ดูสภาพ เห็นไหมครับนี่ โอเคนี่เห็นไหมครับ สภาพตรงเป๊ะ ดูดิตรงเป๊ะสวย แต่ว่าโอ้โห เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนี่1 เดือนผ่านไปนี่ไม่อะไรเลยเนี่ยแต่ไม่ตายก็ดีแล้วอย่างว่าอ้าวจะว่าไม่มีอะไรเลยนี่ให้ได้มานอน <laughs> อยากจะให้เห็นแบบนี้เนี่ยสภาพนี้ก็คือขอให้มันรอดก่อน อ้าวนั้นต้นหนึ่ง 7 ต้น โดดมานะโดดนะระวังนะ8 ต้น 8อ๋ออีกคู่หนึ่งตาย9 ต้น11 11 ต้นละ ที่เห็นนะ11 ต้น12 13 13 ต้น12 13เอาเกินที่เป้า12 13 ต้น มีต้นหนึ่ง14อ่ะ14นี่ต้น15อ่ะนี่ต้น16ต้น17 ต้น17 ต้น ไม่ให้น้ำเลย17 ต้น สงสัยต้องอย่างนี้ อันนี้ไอเดียนะถ้าเป็นสภาพนี้ลุงซ่อมแต่ไม่ใช่ช่วงนี้ เลี้ยงไว้ให้ตั้งแต่นี้เลี้ยงในเนอร์เซอรี่คือเลี้ยงไว้ที่ลุงก่อน เขาพร้อมเมื่อไหร่เช่น เพราะว่าเรารับประกันให้เช่นเขาลดน้ำก็ถึงจะเอามาซ่อมให้แต่ตอนนี้เราเลี้ยงไว้เลย17 18 ต้นตีว่า20แล้วกันนี่ อาจจะดูไม่ละเอียดนักก็ตีไว้20หรือ20ไม่เกิน25เอา สวยเลยนี่ ถ่ายให้ดูเป๊ะเลย แต่เราดูแล้วก็ สวนสภาพแล้งๆเนี่ย อันนี้ลุงให้ไอเดียก่อนนะ นี่คือสิ่งที่นี่ขนาดว่าแปลงนี้แจ๋วๆดีๆนะ กำลังคิดอยู่ว่าเนี่ยเวลาเราผ่านแล้งเนี่ยได้หน่อเงี้ยได้หน่อดูดิหน่อน้อยๆนี่มาลงโฟกัสหน่อยดีกว่า คือถ้าเมื่อไรเป็นถุงเล็กเนี่ยดูดิหน่อแรกเนี่ยก็คือทำภาพเนี้ยถ้าใครเคยปลูกก็จะรู้มันไม่ได้ใหญ่นะ แบบนี้คือหน่อแรกๆที่ออกมาก็คือสภาพนี้ถ้าเราพอมีกำลังบ้างกำลังคือกำลังทรัพย์นะ สู้เอาใหญ่เลยดีกว่าเลี้ยงให้ก่อน แต่มันก็อีกละบางคนก็บอกโอ้โหฉันก็ลงทุนแพงเนี่ยมันก็จริงอย่างนั้นก็จริงแต่เราก็ต่อรองกันได้ก็ว่ากันไปในส่วนหนึ่งนะถ้าเป็นถุงใหญ่เนี่ยคือมันเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่แล้วไงเนี่ยเห็นไหมถุงก็จ้อยอย่างเงี้ยนี่หน่อใหม่อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยอยากให้ได้อย่างเงี้ยแล้วกว่าจะได้นี่สองหน่อแต่ก็หน่อเล็กๆเห็นไหมนี่ หน่อเล็กๆเอง หน่อเล็กๆ นี่ต้นหนึ่ง20 21นี่21โอ้ยนี่ก็จะตายแล้งอย่างนี้ก็คือสภาพนี้ควรจะให้น้ำแล้วครับ เพราะว่าดูลมมันลงแล้วเนี่ยดินแห้งนี้ควรจะให้น้ำนะนี่คือไอเดียแล้วก็ถ้าเกิดจะให้ดีก็คือใส่ปุ๋ยต่อแล้วก็ห่มดินนี่คือทำแบบละเอียดนะห่มดินก็คือเนี้ยถ้าเกิดตรงนี้เขาไม่ห่วงนะ ถ้าเขาไม่ห่วงนะเอาฟางเนี่ยมาโปะโอ้โหยังดีเลยเนี่ย สำคัญคือบางทีที่บางที่ก่อนนะฟางนี่เขาก็เป็นผลประโยชน์แล้ว แต่ก่อนนะฟางเนี่ยโอ้โหมีแต่คนรังเกียจต้องเผามันทิ้งเดี๋ยวนี้ก็บางที่ก็มาอัดก้อนแล้วเราไม่รู้ว่าใกล้ข้างนี้เขาห่วงไหมถ้าไม่ห่วงนะอัดฟางแล้วก็ รดน้ำ อันนี้คือสวนที่เป็นตัวอย่าง ที่ชิดๆนี่คือ2x4นะครับแล้วตรงนู้นเขาเอา4 2x4กับ2x2นะอันนี้2x2กับ2x4อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นเป็น case study เป็นกรณีศึกษาว่าถ้าเราปลูกแบบ กิ่งเล็กอย่างเงี้ย นะมันรอดไหมอันนี้ดูคร่าวๆกันนะเมื่อกี้นับได้ประมาณ20นิดๆตีไปเลยไม่ผมนึกว่าตีว่า10แสดงว่าเกินให้30เลย1,000เนี่ยตายประมาณ30ตรงเนี้ยถึงเวลานี้นะให้เผื่อด้วยตาย30นะครับเนี่ย พันนิดๆนะที่เขาขายที่เขาซื้อไปพันนิดๆตาย30ต้นครับอันนี้หลังจากปลูกไปแล้วประมาณ1เดือน ฝ่าพายุด้วยนะครับคำแนะนำจากลุงว่าถึงวันนี้แล้วนี่นะอันนี้ก็คือให้น้ำ ห่มดิน นะบางทีเราไม่อยากให้น้ำบ่อยๆก็ปล่อยเลยอย่างนี้นะก็อาจจะ7วัน10วันให้น้ำทีหนึ่ง แต่ว่าห่มดินสำคัญเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่มีปัญหาเลยห่มดินก็คือใช้ฟางแล้วถ้าเกิดจะละเอียดมากขึ้นอัดขี้ไก่ นะ4 5นะ4 5ต้นแต่ว่าถ้าเกิดเล็กอย่างนี้อาจจะเป็น10ต้นขึ้นไปต่อ1กระสอบ นะครับนี่คือคำแนะนำนะครับว่าถึงเวลานี้จัดการอย่างไรเรื่องหญ้านี่เขาก็ดูแลอยู่แล้วโอเคขอบคุณนะครับในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ